ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ
และตอนนี้นะครับสามคุณแม่ก็อยู่กับเราในรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณดาวมยุรี คุณยุ้ยญาติเยอะและคุณแก้วปิ้งไก่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าคุณแม่ยังสวย
ค่ะ
และยังสาว
อืม
ใช่
นะ
อืม
ต้องเรียนถามเลยนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยคุณลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มจากน้องยุ้ยเลยค่ะ
ของยุ้ย1 ปีกับ1 เดือนกว่าๆนิดหน่อยนะคะชื่อน้องลูกทุ่ง
เหมือนกันแม่น้อง น้องลูก
ลูก
เป็น
ทุ่ง
ทุ่ง
ผู้ช
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชาย
าย
ลูกชาย
ครับ
ของดาวนี่ลูกสาวอายุ10 ขวบชื่อน้องเฟรชเด็กหญิงณัฐธิดาพิมพาทอง
ค่ะ
ค่ะ
ของหนูน้องพอเพียงค่ะ 9 เดือนเศษค่ะ
พอเพียง
น้องผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง 9 เดือน
สาว
9 เดือนเนี่ย
โอ
ก็แต่
้
เป็นคุณแม่มือใหม่
ลดหุ่นได้เร็วนะ
มือใหม่เลย
มือใหม่เลย
<laughs> มือ
เออนี่มือ
ทีเดียว
ใหม่ค่ะ
ใหม่
นะครับ
อืม
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของบทบาทของความเป็นคุณแม่
ค่ะ
บทบาทของการเป็นนักร้องหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีฝีไม้ลายมือในการร้องเพลงอย่างดีทีเดียวนะครับแต่ว่าบทบาทเนี้ยไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยเนาะต้องถามคุณดาวก่อนในฐานะที่เป็นคุณแม่คนแรกเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วงนั้นจำได้ไหมครับว่ารับงาน จนถึงท้องขนาดไหน
โอ้โห อุ๊ยจนถึง6-7 เดือนนะ
คือตอนนั้นแฟ
เออ
นเริ่มรู้แล้ว
เออเริ่มรู้ก็จะเป็นช่วงที่ยังไม่เป็นข่าวเนี่ยจะไม่รู้เลยจะใส่ชุดคลุมเหมือนว่าเป็นคนตัวเล็กไงก็เลยท้องไม่ใหญ่มาก
อือฮะ
ครับ
ก็ใส่คลุมเหมือนว่าเราแต่งเป็นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ญี่ปุ่นเกาหลี
ยังไปร้องเพลงยังเต้นยังทำไมอ่ะ
ญี่ปุ่นเกาหลี
ก็ใส่คลุมใหญ่ๆหน่อยไงยุ้ยแล้วก็แบบว่าเหมือนมัน
เออ
in trend ของเราเองแบบปกติเนี่ย
อืม
เออ
เวลาโชว์เนี่ยเราจะใส่คลุมก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็ทำรับงานจนเกือบคลอดอ่ะพอดีเป็นข่าวก็มันก็เกิด
ค่ะ
ความเครียดความอะไรเยอะๆมากมายก็เลยต้องแบบ
เครียดเรื่องอะไรอะคุณดาว
เออ เครียดว่า
เราไม่ได้แจ้งก่อน
เราไม่ได้แจ้งก่อนข่าวมันออก
อืม
อ๋อ
ไปทีนี้ มันก็ต้องแบบยอมรับไง
อืม
ข่าวมันเผลอออกไปแต่ว่าเรามีแฟนคบใครเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่นี่อยู่มาปุ๊บปั๊บอุ้ยท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ช่วงนั้นก็มีเครียดบ้างแต่ก็ต้อง
ครับ
ทิ้งงานไปหลายงานเหมือนกันนะที่ช่วงก่อนจะคลอดอะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่เราทุกคนกลัวว่าเดี๋ยวจะไปปวดท้องกลางทางบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่จ้างงานเนาะ
ก็ไม่เราไม่ได้รับเรา
ไม่รับ
ไม่รับอ๋อ
ไม่ได้รับเราไม่รับเราหยุดพักหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ประมาณเดือนกว่าๆมั้งอืม
ค่ะ
แต่พี่ท็อปจำได้ของน้องยุ้ยนี่ไปออกรายการทีวีเลยใช่ไหมไปเปิดตัวอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยตอนนั้น
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ เพราะว่าคือมีแฟนอยู่ก่อนแล้วอะไรอยู่ก่อนแล้วคนจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ในช่วงที่ยุ้ยเงียบๆลงมานะคะ
อืม
ครับ
แต่ว่าพอท้องเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าพยายามติดต่อกับทางรายการให้เราได้บอกแฟนเพลงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า
อืม
อีกทีลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมีรับงานไหมคะรับงานแสดงไหมคะในช่วง
อุ้ยยุ้ยร้องยันก็คือพอตอนยุ้ยท้องประมาณสัก2-3 เดือนนี้ยุ้ยออกประกาศว่ายุ้ยท้องใช่ไหมคะ
ท้องแล้ว
ค่ะ
อื
ก็งานเยอะกว่าเดิมค่ะ
งานเยอะก็เดิม
เหมือนลูกเสริมจริงๆจริงๆ
ช่วยลูกช่วยลูก
ร้อง
จริง
ช่วย
ร้องร้องจนกี่เดือน
คือร้องยันคลอดนะคะ
จริงเหรอ
ร้องยันคลอดเลยค่ะ
ไม่คุณถ้าจริงๆนะทุกคนอย่าบอกว่ามีลูกแล้วไม่ดีการมี
เหรอ
อ่ะ
ลูกมันมีคือว่าเขาให้มาให้โชคเรา
ค่ะ
งานก็เข้ามานะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เอองานเข้ามากกว่าที่เรายังไม่คนไม่รู้ด้วยซ้ำจริงๆพอคลอดแล้วก็
อืม ครับ
คือเขาก็อยากเห็น
งานเยอะ
อยาก
เออ
นักร้อง
เห็น
อะไรเงี้ย
ท้อง
ท้องจริงไหม
<laughs> เอ
เออเออเออประมาณ
เนี่ยเหรอ
อนะครับ
นั้นเออ
น้องแก้วบ้างน้องแก้ว
ค่ะ
ร้องไปถึงกี่เดือนคะ
ประมาณ5 เดือนค่ะพี่ท็อป
5 เดือน
คือจริงๆแล้วตั้งใจจะแบบรับงานไปถึงคลอดเลยแต่ว่าพ่อน้องพอเพียงเขาแบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
ท้องใหญ่ไหมคะ
อืม
ท้องไม่ใหญ่ค่ะพี่ดาวคือ 5 เดือนยังมองไม่ออกอะค่ะ
นี่ดาวเพิ่งเซอร์ไพรส์ว่าน้องมีลูก
อ๋อ
พี่ดาวว่าท้อง
อ๋อ ท้องแรกหรือเปล่า
ท้องแรกค่ะ
ท้องแรก
อาจจะ
ยุ้ยก็ท้อง
อืม
มองไม่
แรกค่ะแต่ใหญ่มาก
มา
อันนี้ต้องยกไว้
อันนี้เป็น ไม่เป็นตามกรรมพันธุ์เปล่าเออกรรมพันธุ์
กรณีพิเศษ
อันนี้ท้องแรกแต่โมโหเหมือนแฝดสามเลย
กรรมพันธุ์
แฝดสาม
อะใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ
เออ
อืม
แล้วช่วงที่หลังที่จะคลอดเนี่ย
ค่ะ
นะคะทั้งสามคุณแม่เลย
อือหือ
เลี้ยงเองหรือเปล่าพี่ดาวคะ
ช่วงแรกๆเลี้ยงเองเป็นคน
โอ้เลี้ยงเอง
อืม
ทุกคนเวลาลูกออกลูกมาคลอดลูกมาครั้งแรกนี่จะเห่อลูกมาก
อืม
ค่ะ
เราไปคอนเสิร์ตเนี่ยช่วงนั้นลูกจะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเพราะว่าทำบ้านสีอะไรมันแรงด้วย
อ่า
อืม
ก็แบบเป็นคนที่มีน้ำนมเยอะมากจะเขาเรียกว่า
ค่ะ
บีบน้ำนมใส่ขวด
ปั๊ม ค่ะ
ปั๊มไว้
ปั๊ม
อืมปั๊ม
เลย
ไว้เลย
ไว้
ค่ะ
ปั๊มไว้เลยนะคะแล้วก็เอาไปส่งที่โรงพยาบาลเอาไปแช่ตู้เย็นให้หมอแช่ตู้เย็นไว้
อืม แล้วตัวเองก็ไปทำงานต่อ
ไปทำงานใช่
วิ่งงานต่อ
น้ำนมห้าว <laughs> แบบว่าโอ้โหแบบถึงเวลาเราต้องบีบแบบปั๊มออกให้ไว้ให้ลูกอ่ะ
อืม อืม
อ่า
ฮะ
เออแล้วก็พอเขาโตไปได้ประมาณ2-3 เดือนก็เริ่มเห่อพาเข้าดูโรงหนังเลยนะอีฉันอ่ะไม่เคยนี่เลยติดลูก
อืม
อ๋อ
ไปโรงหนังไปตรงนั้นเอาไปด้วยทุกที่เกือบทุกที่อ่ะ
ใช่เราจะเห็น
เออ
คุณแม่ดาวเนี่ยติดกับลูกตลอดเลยนะ
เล็กๆเราเลย
จริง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 
ไม่รู้ว่าลูกติดแม่หรือแม่ติดลูกนะ
อืม
เออแม่ติดลูกจนกระทั่งทำให้เขาแบบ ความเคยชินกับเรามากเกินไปพอ
ค่ะ
อืม
จะห่างกันเนี่ยมันก็เกิดอาการว่าแม่ทิ้งเขาหรือเปล่าแล้วอันนี้จริง
อ๋ออืม
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะนี่ระวังนะติดลูก
เออยุ้ยอ่ะ
ยุ้ยล่ะคะเลี้ยง
มากๆอ่ะ
ยุ้ยลูกขวบ
เองไหม
พอ
หนึ่งแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
ยังไงคะถามว่าอะไรนะ
เลี้ยงเอง
เลี้ยงเองเลี้ยงเองไหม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 
เลี้ยงเอง จะติดลูกหรือลูกติดแม่หรือแม่ติด
เลี้ยง
แม่ยุ้ยเลี้ยงเอง
ลูกอะไรอย่างเงี้ย
เองไหม
ไหมคะน้องลูกทุ่ง
เออ
ก็คือยุ้ยอยู่ด้วยตลอด
เออเออ
อืม
เอ๊ะมันก็ไม่ตรงคำถามไม่ตรงคำตอบนะ
เออยุ้ย
พ่อเขาเลี้ยงโดยมากใช่
เออ
อ๋อ
เออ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 
สรุปคือพ่อเลี้ยง
คุณพ่อเลี้ยง
คุณ
อายว่ะ
เออ
แม่ปั๊มนมไหมแม่ปั๊มนมให้กินไหม
ปั๊มค่ะช่วงแรกๆ
นมเยอะไหม
อืม
จะเป็นคนถ้าเป็นแม่คนอื่นก็จะแบบว่าอุ๊ยลูกฉันจะต้องถึงเวลากินนมอะไรอะไรอย่างนี้แต่ว่า
น้ำนม
อืม
เป็นยุ้ยก็สามีเธอ
เออ
ลูกหิว
อ๋อเหรอเหรอเหรอสามีมาอย่างนี้เลยเหรออ๋อ
ไม่รู้ลูกหิวนมเหรอ
เออ
แล้วเขาบอกว่าตอนลูกเด็กๆเนี่ยคือจะตื่นไม่เป็นเวลาด้วย
โอ๊ย
ค่ะ
อันนี้จริงไหม
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
แต่ว่ายุ้ยจะตื่นเป็นห่วงเขาเรื่องหัวอย่างเดียวว่าไม่อยากให้เขานอนหงายยุ้ยจะเป็น
ทำไมครับ อ๋อ
อ๋อห่วง
แบบกลัวลูกแบบว่า
หัวแบน
หัวไม่ทุย
กลัวลูกหัวแบนแล้วแบบว่าจะไม่หล่ออะไรอย่างนี้
กลัวหัวไม่ทุยเออจริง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 
อืม
ก็เลยไปต้องตื่นทุกครึ่งชั่วโมงอันนี้ยุ้ยแบบ
จริงจริง
อันนี้แน่นอนแต่ว่าเรื่องอื่นนี่พ่อเขาหมดเลย
อืม โอ
ที่จำ
อ๋อ
้
ม่ำนี่คือฝีมือพ่อเลยใช่ไหมคะ
ฝีมือพ่อเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
พ่อหาให้ทานเนี่ย
แต่ยุ้ยก็อยู่ด้วยตลอดเวลานะแต่เหมือนไม่อยู่อ่ะ
ก็อยู่
อืม
อยู่เหมือนไม่อยู่
ก็เหมือน
เพราะว่าคุณพ่อเขาจัดการเองทุกสิ่งอย่างอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ ก็เหมือนดาวอ่ะดาวก็มีพี่เลี้ยงช่วยแต่เราก็ต้องอยู่นอกจากไปคอนเสิร์ต
มีแต่คนบอกว่า โอ๊ยสงสารผัวเธอจัง
<laughs>
สงสารอุ้มลูก
เออ
นะคะแล้วก็คุณแม่มือใหม่ล่ะคะอย่างน้อง
อ่า
ค่ะ
แก้วเนี่ยเลี้ยงเองไหม
เลี้ยงเองค่ะพี่น้อยเลี้ยงเองตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ก็ยังเลี้ยงเอง
อืม
ให้นมเองไหมคะ
แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเวลาไปลงไปงานได้ไงฮะ
ให้นมเองด้วยค่ะพี่ดาว
เอาไปด้วยบางงาน
คลอด 14วันไปงานแล้วค่ะพี่เอาน้องไปด้วย
นั่นเห็นไหมเออ
อ๋อเหรอ
ค่ะก็จัดที่นอนจัดเบาะอะไรให้เขาอยู่ในรถตู้ให้เขานอนอยู่ในรถค่ะพอเราร้องเพลงก็คุณพ่อเขาก็ดู
เฮ้อคิดถึง อื ม
อืม
ก็ดีนะก็ดี
ค่ะ
แล้วมีโครงการไหมคุณ
อืม
อืม
แม่ทั้งสามท่านเนี่ยมีโครงการอยากจะมีแบบว่าทายาทคนต่อไปไหม
มีค่ะ
เออ อ๋อคุณยุ้ยนี่
มีเลยนะคุณพูดเสียงดังฟังชัดเลยนะ
มีเลยคือตั้งธงไว้เลย
ก็ต้องมีต่ออีกคนหนึ่งอะค่ะแน่นอนเพราะให้เขาเป็นเพื่อน
อีกคนหนึ่ง
อืม
กันอะไรอย่างนี้
อื
อีกอย่างก็
อืม
ม
สามีพร้อมยุ้ยก็พร้อม
อ๋อ
โอ้นะ
ยิ้ม
อ๋อพร้อมเขาพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
ไม่ คือน้อยเนี่ยเขามองว่าเขาศึกษาอยู่ไง
คือเขา
เออศึกษาอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขาใกล้แล้วไง 20เนี่ย 20 เนี่ย
แต่ว่าก็รอ
เออ
เออ
ให้น้องลูกทุ่งเขา ช่วยเหลือตัวเองได้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เขากำลังตั้งไข่อยู่ค่ะ
อืม อืมสนมะสนมะ
อ๋อค่ะ
สุดๆขนาดไม่ได้เป็นคนเลี้ยงเองให้เราจับสัก2-3
สุด
นาทีนี่ยัง
ไม่ผู้ชายไง
โอ้ยจะเป็นลม
ผู้ชาย
ๆอืม
โอ้แต่คุณพ่อเขาเลี้ยงเก่งมากเลยลูกแบบจ้ำม่ำแก้มห้อยมานี่เลยนะคะคุณน้องลูก
จะซนหน่อย
อืม
ทุ่งนะคะพี่ดาวล่ะคะ
ค่ะ ได้หรอหาพ่อพันธุ์ไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> พอแล้วพอแล้วแหละอุ้ยยุคปุ่นนี้แล้วเออ
<laughs> คนเดียว
อืม
อืม
ต้องย่าง20กว่านี่พอละ ตัว
อืม
เออ
เองนะ
อ่าฮะ
<laughs> แหมคนเนี่ย
เออ
ก็คงจะหยุดแล้วค่ะเพราะว่าก็คนเดียวเราก็ถือว่าเลี้ยงให้เขาเต็มที่
อืม
ขนาดนี้เราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าต้องทำงานอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็มีเวลาก็จอยเพราะเขาโตพอเด็กโตแล้วก็จะมีโลกส่วนตัวเขาเยอะ
อืมใช่
10ขวบแล้ว
จริงๆ
ใช่
ด้วยไง
10 ขวบมีโลกส่วนตัวมีแบบ
ใช่ เริ่มจะเป็นสาวยัง
จะเป็นสาวแล้ว
เริ่มสาวเริ่มมีการถามเรื่องห้องนอนนะ
อืม
ว่า
อืม
เราห้องนอนหนูอยู่ห้องไหนบอกปกติลูกนอนนั่นน่ะลูกก็ต้องอยู่คนเดียวอยู่แล้ว <laughs> บางทีแบบ
อืม
จะมีห้องใหญ่เขาจะมีเตียงเขาเตียงเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็นี่ก็คือห้องหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โลกส่วนตัวสูงเยอะมากเด็กสมัยนี้
อืม อืม
ค่ะ
อืมนะคะ
น้องแก้วเหรอคะ
น้าแก้วล่ะคะ
ตอนนี้ขอทำงานก่อนค่ะสักพักหนึ่งให้เขาโตกว่านี้อีกสักหน่อยค่อยคิดค่ะ
อืม
อ๋อเขาเพิ่ง9 เดือนไง
ค่ะ
9 เดือนเขาอาจจะยังไม่คิดไงว่าจะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีคนที่สองไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมเมื่อกี้นี้เห็นบอกว่ามีบางช่วงบางตอนที่พาลูกๆไปทำงานด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กระเตงกันไปอย่างไงเลยที
ไป
ใช่ค่ะ
เดียวน้องยุ้ยนะคะ ลูกกี่เดือนครับที่เอาไปหลังเวทีคอนเสิร์ต
ช่วงแรกๆนี่ไม่ได้เอาไปเลยค่ะเพราะว่าคุณยายเขาไม่ให้เอาไปแม่ยุ้ยไม่ให้เอาไปเขาห่วงหลานเขาก็
อ๋อ
ตอนมาช่วงหลังๆเนี่ยก็เวลาเจ้าภาพหางานก็เอาลูกมาด้วยนะ
อ๋อกำชับแบบนี้
อืม
กำชับแบบ
เลย
กำชับด้วย
นี้ด้วย
อ๋อเป็น
เดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้อะไรอย่างนี้
อ่า
ขายอ๋อขายแพ็กเกจแม่ลูก
แพ็กเกจก็
มีเพิ่มค่าตัว
<laughs> ขาย
เลยเอา
ให้ด้วย
แพ็กเกจแม่ลูกเลย
ไปก็เอาไป
ดีจังเลยอ่ะดูดิ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
เออ ส่วนของเรานี่3 เดือนก็ไปละคือรถตู้เหมือนว่ามีเบาะให้เขามีพี่เลี้ยงไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนั้นเป็นคนที่ติดลูกมากไม่ใช่ว่าลูกติดเรานะเราติดลูกเห่อลูก
อืม
อ๋อ
ออกงานไหนเดี๋ยวก็เอาลูกไปทุกงานเลยนะจริงๆ
ค่ะ
เหมือนคุณนายปิ๋มตีโฟ หลังๆเราเห็นมองปิ่มใช่ไหมเออคุณนายปิ่มเหมือนฉันตอนนั้นเลยว่ะลูกไปทุกที่กระเตงไปทุกที่
กระเตงไปกันเลย
จริงๆจริงเป็นไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
คุณแม่มือใหม่ล่ะคะน้องแก้ว
ค่ะก็ 14วันรับงานก็เอาลูกขึ้นรถตู้ไป
เอาลูก เอาลูกขึ้นรถตู้ไปเลยอ๋อแล้วไปเลี้ยงกันอะไรยังไง
ก็
ไปให้นมกันในรถตู้อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ฮะ
เวลาร้องเพลงก็คุณพ่อเขาดูอยู่ข้างล่างค่ะก็คือก่อนขึ้นืเวทีอัดนมก่อน
อ ม
อ๋
เออเออ
เพราะ
อ
เออเออ
ว่าตอนช่วงแรกๆเขาจะกินนมบ่อยกว่า
เออ
ครับ
ตอนโตค่ะ
ดีดีนะเลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองดีมาก
แต่คือตอนแบบเบาะอย่างของน้องนี่คือยังง่ายอยู่อะค่ะ
อืม
ค่ะใช
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าไปตอ่นที่แบบปีนได้แล้วอะไรแล้วโอ้โหมันจะระวังยากมาก
อ่าเหนื่อย
ใช่
อืม
ต้องไวต้องไวเพราะเด็กเร็วมากต้อง
ใช่ ค่ะ
อืม
มีคนดูแล
นักแสดงนักร้องบางท่านเนี่ยอยู่ในวงการเนี่ยด้วยความที่เขาได้รับความนิยมอย่างสูงบางทีเนี่ยในเรื่องของการมีครอบครัวหรือว่ามีลูกเนี่ยบางทีเขาอยากไม่อยากมีในมุมมองของคุณแม่ทั้งสามท่านเป็นยังไงคะ
อืม อืม
ยุ้ยก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
<laughs> ของยุ้ยนะยุ้ยอยากบอกหมดแหละค่ะว่ามีว่าอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ายุ้ยอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยให้ความรักความเอ็นดูอะไรเมตตาอะไรมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็เลยแบบว่า ไม่เป็นคนไม่ปิดอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งโอกาสบางทีเราไม่ได้บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนช่วงที่ไหว้ผีแต่งงานกับสามีก็ไม่ได้บอกเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราเฟซลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม
ออกเพลงไม่ได้ติดตาคนเท่าไหร่อะไรเงี้ย
กลัวความนิยมจะลดน้อยถอยลงไปไหมคะ
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่ามันต้องมีอ่ะ
อืม
อืม
คนเราทุกคนมันต้องมีค่ะและอีกอย่างไอดอลของยุ้ยก็คือพี่พึ่งเนาะมีลูกก็บอก
อืม
มีสามีก็บอก
ค่ะ
อืม
อืม
เราต้องบอกดีกว่าปิดอะค่ะ
ครับ
พี่ดาวล่ะคะ
อืม ถามว่าปิดไหมจริงๆก็ไม่ปิดนะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนใช่ลูกทุ่งเราเปิดเผยเรื่องครอบครัวเรื่องลูกไม่ได้อาจจะพอมาสมัยนี้ดาวเป็นคนหนึ่งที่อยากล้างความคิดตรงนี้แต่ว่าคิดว่าแฟนเพลงทุกๆที่เนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่า
ค่ะ
ให้มองที่ผลงานมากกว่าเป็นคนที่ตรงๆอยู่แล้วถ้ามีคือมีไม่มีคือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคบใครเราก็อยากบอกเรามีความรู้สึกว่าทุกคนถ้าเราเขารักเราเขาอยากรู้เรื่องส่วนตัว
อืม
อยากรู้ว่าเราทำอะไรคบใครรักใครหรืออะไรอย่างเงี้ย นะเรามองว่าแฟนเพลงมองที่ผลงานมากกว่า
อืม ครับ
ในมุมของน้องแก้วล่ะคะกลัวเรตติ้งตกไหมมีลูก
ไม่นะคะมันเป็นความน่าภาคภูมิใจอะค่ะแล้วอีกอย่างคืออย่างหนูเนี่ยเดินไปไหนไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าจะรู้จักแต่เพลงแต่อย่างพี่ยุ้ยพี่ดาวเดินไปเห็นหน้าโอเคนี่ยุ้ยญาติเยอะนี่ดาวมายุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างหนูยังแบบอยู่ในระดับกลางๆก็ยังถือว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
เออ อื ม อ๋อ อืม
อืมครับช่วงนี้คุณดาวก็ลูกโตจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนาะ
อืม ค่ะ วัยรุ่นแล้ว
ห่วงอะไรลูกมากที่สุดเลย
อุ๊ย ห่วงเรื่องอะไร social network มากกว่าเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเริ่มมือถือ
อืม
ค่ะ
พวกอะไรนะพวก
ไลน์เลย
คอมพิวเตอร์ใช่ใช่เฟซบุ๊กหรือว่าเขาเล่นคอมเขาเองเป็นโลกส่วนตัวที่บางทีมีล็อกนะมือถือมีล็อก
Facebook
อ๋อ
รหัสด้วยไม่ให้เรารู้
อืม
บางทีรหัสอะไรลูกอะไรเงี้ยเราก็กลัวเรื่องตรงนั้นแล้วก็การที่เขาเข้าไปดูมากๆเนี่ยกลัวสื่อจะสอนให้เขาเป็นเด็กกระด้างกระด้างก็คือแบบเด็กสมัยคำว่าค้าขาไม่ค่อยพูดนะ
อืม อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรสังคมพาไปว่าเขาดูในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วมันทำให้พูดจามัน
อืม
สัมมาคารวะมันน้อยลง
อืม
อืม
ดาวจะ fix เรื่องนี้กับลูกมากเวลาพูดเอาแล้วน้ำหางเสียงไปไหนคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดใหม่เราจะบอกให้ลูกพูดใหม่เลยจะนั่งซ้อนกันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
ก็เรื่อง social network ก็อันไหนที่ดีก็พยายามจะสอนเขา
ครับ
ห่วงเรื่องนี้มากๆเพราะว่าไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
ค่ะ
แล้วคุณยุ้ยอะฮะตอนนี้ลูกยังเล็กอยู่ก็จริงแต่ว่าเราก็มองสังคมนะ
โอ้ยคิดไปไกลแล้วค่ะยุ้ยอะแบบ
คือไปไกลแล้วเออยังไงผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยอืม
ห่วงของยุ้ยก็คือจะห่วงมากๆก็เรื่องยาเสพติดเนาะแต่
อืมอืม
อ่า
ว่า
อืม
เราก็พยายามให้เขาอยู่คิดว่าอยู่ในสังคมที่ดีอะพยายาม
อืม
ให้ลูกห่างจากตรงนั้นมาให้ได้อะค่ะเพราะเด็กผู้ชายก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเนาะ
อืม
อืมอืม
ครับอืม
ค่ะ
นะครับน้องแก้ว
รวมเลยค่ะทั้ง
รวม
อ้าว
สองเรื่อง
เลยทั้งโซเชียล
ของ
ง่ายไปไหม
มีเดียยาเสพติดเพื่อน
ของพี่ดาวของพี่ยุ้ยแล้วของเราผู้หญิงอะค่ะ
เหมือนกันเลย
เออผู้
พี่ท็อป
อืม
หญิงจะน่า
มัน
ผู้หญิงน่าห่วง
ห่วงมาก
ความเป็นห่วงมันจะเยอะกว่าลูกผู้ชายคนละแบบอะเนาะ
น่าห่วง กลัวช่วงแบบเด็กยิ่งเด็กโตลูกเราบางทีอาจจะติดเพื่อนนะ
ใช
วัย่รุ่นเนี่ยเนาะ
ติดเพื่อน ติดพวกไอ้นี่แหละพวก network อะไรต่างๆนี่เขาติดมากๆแล้วโลกส่วนตัวเขาสูง
อืม
อืม
พยายามที่แบบจะต้องคุยต้องพูดพอเราพูดมากๆกลับกลายเป็นรำคาญเรานะ
อืม
อืม
จริงๆเด็กกลับกลายเป็นรำคาญเรามันกลับกลายเป็นอย่างนั้นอีกก็พยายามคุยเขาเยอะๆมันเป็นแบบนี้นะแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งนะครับก็ต้องถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับในการสะท้อนความรู้สึกนะครับของนักร้องที่มีบทบาทของการเป็นคุณแม่นั่นเองครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณครับคุณดาวมยุรีคุณยุ้ยญาติเยอะและก็คุณแก้วปิ้งไก่มากๆเลยครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ค่ะ
แล้วกลับมาติดตามรายการข่าวลูกทุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับทาง
ณค่ะ
Spring News นะครับเวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.วันนี้เราทั้ง 5 คนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ